สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่นะครับการบรรยายนะครับเนื้อหาวิชาเคมีชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายตามแบบหนังสือเรียนของสสวทนั่นเองครับ โอเคครับลูกครับคุณครูจะอธิบายหนังสือเรียนสสวทและก็บทต่างๆนะครับที่เราจะต้องเรียนทั้ง3ปีนี้ก็คือม.4 ม.5 และม.6 นั่นเองครับมาดูเลยหนังสือเรียนเพิ่มเติมเล่มที่1คุณครูเรียกชื่อว่าเป็นเล่ม ขวดรูปชมพู่แล้วกันหรือเล่มสีฟ้านี่เองนะครับผมเล่มนี้ก็จะมีอยู่3บทหลักๆก็คืออะตอมและตารางธาตุนะครับบทนี้ก็จะศึกษาสิ่งเล็กๆนะฮะที่เราเรียกว่าอะตอมเราบอกว่าอะตอมเนี่ยเป็นส่วนประกอบนะครับหน่วยย่อยๆของสสารเพราะนั้นเราก็จะเรียนว่าอะตอมเนี่ยมีอะไรเป็นองค์ประกอบมีสมบัติอย่างไรแล้วก็เรียนเกี่ยวกับธาตุต่างๆแล้วก็เอาธาตุมาจัดกลุ่มเป็นตารางธาตุและก็ศึกษาสมบัตินะครับสมบัติของ ธาตุตามหมู่และตามคาบในตารางธาตุจากนั้นก็ศึกษาหน่วยที่ใหญ่ขึ้นมาอีกก็คือเมื่ออะตอมหลายๆอะตอมหรือธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปเข้ามาทำปฏิกิริยาเคมีกัน ก็เกิดเป็นสารประกอบนั่นเองนะครับทีนี้สารประกอบเนี่ยการที่มันมีธาตุหลายชนิดมาอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะคำตอบก็คือมันเกิดจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมซึ่งเราเรียกว่าพันธะเคมีนั่นเองครับเราก็จะศึกษาพันธะเคมี ในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับจากนั้นบทที่3ครับเราก็จะศึกษาเกี่ยวกับสมบัติของธาตุและก็สารประกอบนั่นเองครับก็จะมีอยู่3บทนะฮะสำหรับเคมีเพิ่มเติมเล่มที่1หรือเล่มสีฟ้านี้นั่นเองนะครับผมจากนั้นครับเล่มที่2เล่มนี้คุณครูเรียกชื่อว่าเล่มน้ำแข็งแล้วกันนะเพราะว่าเห็นมีน้ำแข็งนะครับผม <laughs> นะครับเล่มนี้มี2บทด้วยกันนะฮะแม้ว่าบทมันจะน้อยแต่เนื้อหาเยอะมากและถือว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับผม เล่ม2นี้นะครับประกอบด้วย2บทก็คือบทปริมาณสารสัมพันธ์นะฮะกับของแข็งของเหลวและแก๊ส ปริมาณสารสัมพันธ์ตัวนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานทางการคำนวณทางเคมีที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ เพราะนั้นบทนี้นะครับปริมาณสารสัมพันธ์หมายความว่าศึกษาความสัมพันธ์ของสารในปฏิกิริยาเคมีนั่นหมายความว่าบทนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับการคำนวณทางเคมีทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะนั้นถือว่าสำคัญมากๆและเป็นบทที่ค่อนข้างใหญ่มากนะฮะใหญ่มากๆเลย พอศึกษาบทการคำนวณทางเคมีแล้วเราก็จะมาศึกษาสมบัติของสารที่เป็นของแข็งของเหลวและก็แก๊สโดยเน้นไปที่แก๊สนะครับสำหรับบทนี้ จากนั้นเล่มที่3ครับเล่มที่3คุณครูขออนุญาตตั้งชื่อว่าเป็นเล่ม7สีนะครับเพราะว่าสีเยอะมากเลย เล่มนี้ก็มีอยู่3บทหลักๆด้วยกันนะครับก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีบทนี้จะศึกษาเกี่ยวว่าปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้ช้าเกิดขึ้นได้เร็วนะครับเราคำนวณยังไงแล้วปัจจัยอะไรบ้างที่มันกำหนดว่าปฏิกิริยาเคมีชนิดใดๆนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นช้าหรือเกิดขึ้นได้เร็วรวมทั้งศึกษาเกี่ยวกับจลนศาสตร์จลนศาสตร์ก็คือ ปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้อย่างไรมีแนวทางในการดำเนินปฏิกิริยาเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ศึกษาเกี่ยวกับสมดุลเคมีหรืออ่านว่าสมดุลเคมีก็ได้ สมดุลเคมีก็จะศึกษาเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่สามารถย้อนกลับไปกลับมาได้คุณครูยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลานักเรียนเอาน้ำเนี่ยน้ำเปล่าที่เป็นของเหลวนะฮะไปแช่แข็งกลายเป็น น้ำแข็งก็คือเป็นของแข็ง ในขณะเดียวกันน้ำแข็งก็สามารถละลายกลายมาเป็นน้ำที่เป็นของเหลวได้ ลักษณะแบบนี้เราเรียกปฏิกิริยาสามารถเกิดย้อนกลับไปกลับมาได้ ก็เรียกว่าสมดุลเคมีนั่นเองครับ จากนั้นบทใหญ่อีกบทหนึ่งเลยนะครับ ก็คือกรดกับเบสนะครับ เราศึกษากรดเบสนะครับ กรดเบสเนี่ยเป็นเนื้อหาค่อนข้างใหญ่ และก็ออกข้อสอบค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเขาจะเน้นที่ตรงไหนรู้ไหมฮะ เขาจะเน้นที่การวิเคราะห์ โดยการ titration นะครับ การวิเคราะห์โดยการ titration การวิเคราะห์โดยการ titration ก็คือการ อาศัยเป็นการวิเคราะห์ปริมาณสาร วิธีวิธีหนึ่งที่เราเรียกว่าวิธี titration ซึ่งรายละเอียดเราก็จะได้มาเรียนในบทนี้กันนั่นเองนะครับ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับกรดและเบส รวมทั้งเกลือ รวมทั้ง buffer พูดแล้วอาจจะงงนะฮะ อันนี้คุณครูพูดเนื้อหาโดยรวมให้ฟังก่อนนะครับ ก็จะศึกษาตามนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งค่อนข้างเป็นบทใหญ่นะสำหรับ เรื่องนี้และสำคัญด้วยออกข้อสอบเยอะด้วยนะครับ จากนั้นเล่มที่ 4 ครับ เล่มที่ 4 ศึกษาอยู่ 2 บทด้วยกันก็คือไฟฟ้าเคมีนะฮะ และก็ธาตุและสารประกอบในอุตสาหกรรม ไฟฟ้าเคมีเนี่ยก็ศึกษาว่า ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าอย่างไร และในขณะเดียวกันกระแสไฟฟ้าเนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างไร นะครับ จากนั้นก็ศึกษาว่าเรามีการนำธาตุและสารประกอบไปใช้ในอุตสาหกรรมอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะ และบทสุดท้ายนะครับ เป็นบทที่สำคัญอีกบทหนึ่งนะครับถ้าจริงไม่ใช่บทสุดท้ายตัวนี้นะครับ เป็นเล่มสุดท้ายครับ เป็นเล่ม สีชมพูนั่นเองนะฮะ เล่มนี้มีหลายบทเลยทีเดียวนะครับ เคมีอินทรีย์ บทแรกเป็นเคมีอินทรีย์ เคมีอินทรีย์เนี่ยโอ้โห เป็นบทที่ใหญ่มากนะครับ บางทีสอนแทบจะไม่ทันเลยนะครับนักเรียนครับ บทนี้จะศึกษาเกี่ยวกับสารอินทรีย์ต่างๆ ซึ่งเราจะมีการจำแนกสารนะฮะ สารประกอบอินทรีย์เป็นหมวดหมู่ต่างๆ ตามหมู่ฟังก์ชันนะครับ และศึกษาปฏิกิริยาเคมีของสารอินทรีย์ชนิดต่างๆ ซึ่งเราจะเรียนค่อนข้างที่จะเป็นพื้นฐานมากๆเลยสำหรับบทนี้ แต่ข้อสอบออกยากนะบทนี้นะ คุณครูบอกไว้ก่อนว่าข้อสอบส่วนกลางเนี่ยค่อนข้างออกยากทีเดียวนะครับ แต่เราเรียนแค่พื้นฐานนะเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูคิดว่าครูในห้องคงจะเพิ่มเนื้อหาให้เพื่อที่จะสามารถประยุกต์แล้วก็ทำข้อสอบได้นั่นเองนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็ศึกษาเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์และผลิตภัณฑ์ เชื้อเพลิงก็คือตั้งแต่ฟอสซิลถ่านหินนะฮะ แล้วก็น้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติ รวมถึงว่าเราเอาสาร ต่างๆเหล่านี้มาผลิตโพลิเมอร์อย่างไรนะครับ การผลิตโพลิเมอร์ พลาสติกนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะรวมอยู่ในบทนี้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะศึกษาบทสุดท้ายฮะของเคมีม.ปลายก็คือสารชีวโมเลกุลนะครับ หรือ เราเรียกว่า bio นะครับ biochemistry นะครับ ก็คือสารที่ เกี่ยวข้องกับ สิ่งมีชีวิตใช่ไหมฮะชีวะแปลว่าชีวิตก็ได้แก่พวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันอะไรพวกนั้นนะฮะแล้วก็รวมทั้งลิปิดนะครับไขมันและน้ำมันนะ จริงๆมันจะมีวิตามินด้วยนะแต่คงไม่ได้ลงรายละเอียดใน บทนี้มากเท่าไหร่นะครับแต่บทนี้ก็จะไปเน้นที่ คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันซะมากกว่านะครับผม โอเคนะอันนี้ก็คือเนื้อหาทั้ง5เล่มที่เราจะต้องเรียนนะครับทีนี้มันจะมีอีกเล่มหนึ่งครับลูกครับเป็นหนังสือเรียนเล่มพื้นฐานสำหรับ กลุ่มที่เน้นวิทยาศาสตร์หมายความว่าสำหรับเด็กสายวิทย์ก็คือพวกเรา ซึ่งเล่มนี้เป็นเล่มพื้นฐานและซึ่งเล่มพื้นฐานเนี้ยก็ดึงเนื้อหาของแต่ละเล่มแต่ละเล่มที่คุณครูกล่าวมาทั้ง5เล่มเมื่อกี้ออกมา เป็นบทย่อยๆอีกนะครับได้แก่ประมาณเนี้ย3 4 5 บทเนี้ยนะฮะก็คือธาตุและสารประกอบเห็นไหมอันนี้ก็คือดึงจากเล่ม1มา ปฏิกิริยาเคมีตรงนี้ก็จะศึกษาเกี่ยวกับเน้นไปที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็คือเคมีเล่ม3นะครับผมแล้วก็ปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่เราพบเห็นได้บ่อยเช่นปฏิกิริยาการเผาไหม้นะฮะการเกิดสนิมเหล็กการเกิดฝนกรดอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ปิโตรเลียมเห็นไหมก็คือเคมีเล่ม5พอลิเมอร์ก็เคมีเล่ม5เมื่อกี้นะฮะสารชีวโมเลกุลก็คือเคมีเล่ม5เพราะฉะนั้นหนังสือเรียนเล่มพื้นฐานเนี่ยนะฮะโดยส่วนตัวครูนะอันนี้เป็นความคิดเห็นของครู จริงๆแล้วอ่ะเขาดึงเนื้อหาของเคมีเล่มต่างๆมาอย่างละเล็กอย่างละน้อยเพื่อให้เรามาเรียนเป็นพื้นฐานถามว่าเรียนได้ไหมก็ได้แต่ถามว่าไม่เรียนได้ไหมสำหรับเล่มพื้นฐานคำตอบก็คือได้ เพราะว่าพื้นฐานมันก็มีอยู่ในทุกเล่มอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น การที่ดึงมาเรียนอีกรอบหนึ่งคุณครูว่า โดยความเห็นของครูนะความเห็นของครูนะอันนี้ก็คือว่าครูคิดว่าไม่จำเป็นต้องเรียนนะฮะไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้หรือจะเรียนก็ได้ก็แล้วแต่แต่อย่า เรียนแบบเอาจริงเอาจังมากมายเพราะลูกจะงงนะฮะเพราะว่าลูกต้องอาศัยพื้นฐานแล้วก็บทต่างๆมาพอสมควรนะฮะเพราะว่าเราเรียนค่อนข้างละเอียดนะฮะในแต่ละเล่มนะครับแต่เล่มพวกนี้แต่เล่มพื้นฐานก็คือแบบดึงมาอย่างละเล็กอย่างละน้อย เท่านั้นเองเพื่อมาเรียนนะฮะเนื้อหาจะค่อนข้างซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้นลูกไม่ต้องตกใจนะฮะถ้าสำหรับนักเรียนที่เรียนเล่มพื้นฐานแล้วปุ๊บพอไปเจอบทต่างๆก็ได้เรียนอีกรอบหนึ่งก็เพราะว่าเนื้อหามันเหมือนกันนะฮะแต่คุณครูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแยกมาเหมือนกันนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ครูไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแต่คุณครู ออกความเห็นเฉยๆนะครับเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้เล่มนี้นะครับไม่มีความจำเป็น โอเคนะอันนี้ก็คือเคมีเนื้อหาทุกเล่มตามแบบเรียนของสสวทนั่นเองนะครับนี่ครับสสวทนะทีนี้ครับคุณครูก็ไปสำรวจแนวทางในการเรียนในแต่ละเทอมของนักเรียนตั้งแต่ม.4 ม.5 และม.6 นะครับจำแนกได้3รูปแบบใหญ่ๆ คำว่า3รูปแบบใหญ่ๆก็หมายความว่า ส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนเนี่ยน่าจะเรียนตามนี้นะฮะแต่ละโรงเรียนไหนที่เรียนแตกต่างจากนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมอาจจะเป็น ในกลุ่มน้อยนะฮะครูก็จำแนกได้3รูปแบบใหญ่ๆนะครับรูปแบบที่1ก็คือรูปแบบที่เรียงตามหนังสือเรียนเลยฮะก็คือเรียงตั้งแต่เล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4และเล่ม5ตามลำดับเลยนะครับอย่างเช่นเนี่ยเทอมที่1ก็เรียนเคมีเพิ่มเติมเล่ม1เนี่ยฮะก็จะเป็นโครงสร้างอะตอมพันธะเคมีสมบัติธาตุและสารประกอบอันนี้ก็คือเคมีเล่ม1นั่นเอง จากนั้นเทอม2ก็คือเรียนเคมีเล่ม2ก็คือปริมาณสารและก็ของแข็งของเหลวแก๊สเห็นปะ พอมาม.5 เทอม1ก็เรียนอัตราสมดุลและกรดเบสก็คือเรียนเล่ม3เคมีเล่ม3พอเทอม2ก็เรียนนะครับ กรดเบสไฟฟ้าเคมีและก็ธาตุ ในอุตสาหกรรมตัวนี้นะครับเราจะสังเกตว่าคุณครูแบ่งเป็นกรดเบส1กับกรดเบส2ก็หมายความว่าบางโรงเรียนก็สอนกรดเบสในเทอม1ก็มีนะบางโรงเรียนก็สอนกรดเบสในเทอม2ก็ได้ก็อันนี้ก็จะเป็นเคมีเล่ม3นะครับอยู่ในเล่ม3นะกรดเบส ส่วนไฟฟ้าเคมีและก็ธาตุและสารประกอบในอุตสาหกรรมอยู่ในเคมีเล่ม4นะครับผมจากนั้นม.6 ฮะม.6 ก็จะเรียนเล่ม5ครับโดยม.6 เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเรียนไม่เหมือนกันมากเพราะว่า มันก็แล้วแต่นะบางโรงเรียนเขาต้องการติวสอบนักเรียนเพื่อจะทำข้อสอบโควต้าข้อสอบส่วนกลางได้นะครับผมเพราะฉะนั้นม.6 คุณครูก็เลยใช้คำว่าเทอม1และเทอม2ก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนจะสอนบทอะไรก่อนหลังนะฮะก็จะเป็นเคมีเล่ม5ก็คือเคมีอินทรีย์ สารโทษทีนะ <laughs> เคมีอินทรีย์สารชีวโมเลกุลแล้วก็เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์และผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ โอเคนะลูกนะ ทีนี้รูปแบบที่2ครับรูปแบบที่2ก็คือว่าเทอม1เนี่ยเรียนเล่มพื้นฐานเอ้า นะนักเรียนบางคนสงสัยแล้วเล่ม1อ่ะแล้วเล่มพื้นฐานอ่ะ รูปแบบที่1เขาไปเรียนตอนไหนก็แล้วแต่นะจะเรียนตอนไหนก็ได้นะครับจะเรียนพร้อมกับเล่ม1ก็ได้นะจะเรียนพร้อมกับเล่ม1ก็ได้หรือจะไปเรียนตอนไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนรูปแบบที่2ก็หมายความว่าเทอม1เนี่ยเรียนเล่มสีเขียวก็คือเล่มพื้นฐานเมื่อกี้ฮะ1เทอมเต็มโอ้โหซึ่งเรียนค่อนข้างนานจะเหลือเวลาค่อนข้างเยอะนะสำหรับเทอม1พอเทอม2ค่อยมาเรียนเล่ม1ฮะ นะครับก็คือพันธะสมบัติธาตุและสารประกอบ พอม.5 นะครับพอม.5 เทอม1ค่อยมาเรียนเล่ม2ก็คือปริมาณสารของแข็งของเหลวแก๊สแล้วก็เรียนเล่ม3ก็คือเคมีอัตรานะฮะสมดุลเคมี ในเทอม2พอมาม.6 เทอม1ค่อยมาเรียนกรดเบสแล้วก็เรียนเล่ม4ก็คืออุ้ย ไฟฟ้าเคมีนะครับผมส่วนเทอม2ก็ค่อยไปเรียนเคมีอินทรีย์ก็คือเล่ม5นั่นเองนะฮะ ส่วนรูปแบบที่3ครับรูปแบบที่3เทอม1ก็เรียนเหมือนเล่ม1เลยฮะเรียนเหมือนรูปแบบที่1เลยนะครับก็คือเรียนเคมีเล่ม1เทอม2ก็คือเรียนเล่ม2เหมือนรูปแบบที่1พอมาม.5 ก็เรียนเหมือนรูปแบบที่1ครับก็คือเรียนเล่ม3แต่ม.5 เทอม2เริ่มต่างครับก็คือเอาเล่ม5มาเรียนก่อนนั่นหมายความว่าโรงเรียนอาจจะแบบว่าเนื่องจากบทนี้มันบทสำคัญเนาะแล้วเนื้อหามันเยอะก็อาจจะตบมาเรียนในม.5 เทอม2ก็ได้ก็คือเรียนเคมีอินทรีย์สารชีวโมเลกุลและก็เชื้อเพลิงในม.5 เทอม2จากนั้นค่อยไปเรียนกรดเบสนะครับในม.6 กับไฟฟ้าเคมีในม.6 ก็ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ3รูปแบบหลักเพราะนักเรียนสงสัยว่าเอ๊ะ พอม.4 เทอม2เราจะเรียนเรื่องอะไรนะฮะม.5 เทอม2ม.เทอม2เรียนเรื่องอะไร ก็สามารถดูตรงนี้เป็นแนวทางได้ ยกเว้นว่าโรงเรียนนักเรียนจะไม่เรียนตาม 3 รูปแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น 3 รูปแบบ หลักๆที่โรงเรียนมักจะสอนกันตามนี้นะครับผม ถ้าเรียนมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนวิชาเคมีม.ปลาย อย่างไรนะก็สามารถเข้ามาโพสต์ใน chat box ของครูก็ได้ นะครับผมและท้ายที่สุดนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะที่ตั้งใจฟังครูนะครับในการ อธิบายเนื้อหาในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ